ได้เลยไปด้วย
ทั้งหมดเลยคล้ายๆทั้งหมดแต่เราย้ำเราย้ำ
ปอดอักเสบเออ เวลาเวลาเวียโจเตอร์วิชลองให้เวียจอบ หลักไอ้ส่วนเยอะนะการดูกับไอ้ช่วยช่วยกัน ว่าใช่เป็นลำบากอยู่ใช่ใช่ ใช่ก็ยังตุ้มไอ้
การการฉลอง การฉลอง
เพราะว่าละออนี่เขาเป็นสะอาดสะอาด สะอาด
ครับพอสื่อทุกอย่างพร้อมทุกอย่างแล้วนะครับเราจะมา ทำ เขาเรียกว่าซ้อมแผนการสื่อสารดูนะครับว่าเกิดมีโรคระบาดเข้ามาเนี่ยเราจะสื่อยังไง จะวางแผนยังไงทีมที่อยู่ในตลาดจะยังไงจะเชื่อมยังไงกับทางอบตทางรพสต นะครับมันก็จะเป็นในเรื่องของรูปแบบการจัดการการสื่อสารความเสี่ยง ในพื้นที่นะครับสื่อเราพร้อมอย่างนี้ก่อนการเตรียมการสื่อ
ไม่ต้องเอาเยอะเอาแค่สามสาม อาหารออกกำลังกายอารมณ์อารมณ์ทำไมคะไม่เครียด คุยกันมีความสุขนะคะแล้วก็ไม่สูบบุหรี่เอาใครสูบบุหรี่บ้าง ใครสูบบุหรี่ยกมือขึ้น ยกเลยอย่าให้ใจ นี่มุยมุย สองอ่าสองแล้วไป วิน วินไป ไป ลองไปเอ่อเราจะเป็นอาสาสมัครแล้วเราจะไปสอนคนอื่นนะคะเราก็ต้องเป็นคนที่มีสุขภาพดีโดยการที่ไม่สูบบุหรี่ไม่กินเหล้าใช่ไหมคะ
ใช่
อาจจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆเวลามีบุญมี festival หรือมีอะไรก็แล้วแต่
แต่แต่นิดหน่อย
festival
เฟซบุ๊ก
เทศกาล
เทศบาล
อ่าภาษาเขมรว่าไง
งานเทศกาลสมมติว่ากรรมพิธี
คำคำคำ
กรรมพิธีกะ
What what is festival in Khmer?
เนี่ยเป็นจุดเรียนนะ เดี๋ยวไม่ได้ก็เป็น
อ่าไม่เป็นไรนะคะ
งานใหญ่ๆนี่
ก็ ถ้าเรายังเริ่มไม่ได้ก็มีงาน
សម្រាប់ថ្ងៃនេះក៏គឺថាយើងបានមកជួបជុំគ្នាក្នុងកម្មវិធីក្នុងការពារនិងសុខភាពរបស់យើងធ្វើយ៉ាងម៉េចឲ្យសុខភាពយើងបានស្អាតល្អមិនមានមានរោគបាទច្រើនរោគគឺចាញ់នេះក៏មកពីអ្វីបាទទៅតាមទុកតាមព្រាเนาะ មុខខំតែក៏មួយទៀតក៏រឿងមិត្តជើងក្តីក៏ទៅ มือเท้าเปื่อย อ่าโมโมโมช่วยยังได้ทุกคน อ่าจึง
តាំងដៃវារមាស់ណា
ตามตามวันอืม
យើងបើបែកកន្ទួលធ្វើចឹងមកវាធ្វើឲ្យវារមាស់វារលួយ
ตรงนี้ออกมาเยอะเลยครับ เอ่อเพราะฉะนั้นนี่คือคือจะคือมวยบูสปอร์ตวิทยุไทยจะไทยใจวิทยุ แล้วก็มือภาษาใจไทยบอลภาษายืน ภาษาเขมรภาษาไทย បាទអានេះប្រយថាใครพยมไทยลุงเป็ดเอาพยมผู้รู้กันបងប្អូនไทยภาษายืน ว่าสิ่งใดใช้ยมทรง បាន สเลนนะเนาะជួយជាមួយនឹងសលេងសកលវិទ្យុ អានេះបើវត្តមកកែធ្វើយើងបាទ។